ท่านจงเอาศรนี้เล็งผ่านยอดของจักรพยุหะ ตรงไปยังเป้าหมาย ศรนี้จะเป็นตัวควบคุมทิศทางการทำลายล้างอันรุนแรงของมัน จำไว้ว่าท่านมีโอกาสเพียงครั้งเดียว ข้า
กนกนารี ไม่ ไม่ อย่าทิ้งข้าไป
ท่านจงเอาศรนี้เล็งผ่านยอดของจักรพยุหะ ตรงไปยังเป้าหมาย ศรนี้จะเป็นตัวควบคุมทิศทางการทำลายล้างอันรุนแรงของมัน จำไว้ว่าท่านมีโอกาสเพียงครั้งเดียว
เจ้าพลาดแล้วพญาวัชระครุฑ เพลงดาบพุทธไทยสวรรค์ แกะไม่ออก
ในที่สุด อสูรทมิฬก็ถูกสังหารลง